คิมเบอร์ลี่รับเครียดหลังป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องทำเอาแฟนๆเป็นห่วงเมื่อคิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสนางเอกสาวผู้ใส่ใจสุขภาพออกมาเปิดใจถึงอาการป่วยด้วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง สาเหตุมาจากภูมิต้านทานที่บกพร่องและผลกระทบจากลองโควิด อย่างไรก็ตามคิมเบอร์ลี่เผยว่ายังโชคดีที่โรคดังกล่าวไม่ใช่มะเร็ง ช่วงนี้เน้นสุขภาพเป็นหลักเลยจริงๆไม่ได้ตีเทนนิสทุกวันก็มีสลับฟิตเนสบ้างมีไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆบ้างอย่างแฟนๆอาจจะเห็นอยู่เมื่อเดือนที่แล้วไปตรวจมาแล้วบังเอิญว่าเจอโรคอะไรบางอย่างที่ยากมากซึ่งเดือนที่แล้วตรวจอยู่โรงพยาบาลทั้งเดือนเลย ตอนนี้รักษาอยู่ค่ะก็เลยหันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นอย่างเช่นกินอาหารที่ทำให้ร่างกายไม่อักเสบทำอาหารกินเองซะส่วนใหญ่คือเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองมากๆอยู่แล้วแต่พอมาเจอเรื่องนี้เฮ้ยทั้งที่เราดูแลตัวเองดีมากๆอยู่แล้วก็ยังเป็นเลยยิ่งใส่ใจมากขึ้นมันเกี่ยวกับภูมิต้านทานซึ่งเราเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วค่อนข้างหนักพอตรวจไปตรวจมาเจอว่าภูมิของเรามันแย่มันบกพร่องมันเลยไปทำให้อีกหลายๆจุดมันอักเสบขึ้นมาไม่ถึงขนาดภูมิแพ้ตัวเองแต่เป็นโรคแพ้ภูมิใกล้เคียงกันเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องสาเหตุหลักๆเกิดจากการเป็นภูมิแพ้แล้วก็มาเป็นลองโควิดจริงๆเป็นโควิดครั้งเดียวเองก็เลยไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นก็เลยคุยกับหมอซึ่งเราก็ยังไม่ได้เข้าใจตรงนี้ 100% ก็มีการคุยเรื่องการรักษาก็ต้องดูว่ามันจะได้ผลไหมถามว่าเห็นแนวทางการรักษาสบายใจขึ้นไหมก็สบายใจขึ้นค่ะก็ดูแลควบคู่กับตัวเอง ไปด้วยซึ่งมันก็ร้ายแรงมากตอนนั้นที่คุณหมอวินิจฉัยอาจเป็นมะเร็งซะด้วยซ้ำซึ่งเราก็เครียดมากแบบจะทำยังไงพอตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจสรุปไม่ใช่ก็มีอาหารที่ต้องควบคุมซึ่งปกติจะติดของหวานมากเช่นเค้กขนมซึ่งตอนนี้ก็มีกินบ้างแต่ไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนก็พยายามศึกษาอะไรที่ทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงก็มีการทำอาหารต้านการอักเสบก็มีพวกสมุนไพรเข้ามาช่วย มีผลกับการมีน้องไหม มีผลค่ะ ก็ต้องรอให้โรคนี้หายไป น้ำหนักไม่ลงคนรอบข้างบอกให้กินเข้าไปให้มันช่วยซ่อมแซมร่างกายเพิ่งเริ่มต้นการรักษาจริงๆเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่คือตรวจ ทุกอย่างมันเร็วมากตอนนี้ดีขึ้นเดี๋ยวจะอัดคลิปมาเป็นอุทาหรณ์ หรือใครที่เป็นโรคคล้ายเราจะได้รู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะ สาเหตุที่ไปตรวจเรารู้ว่าเราเป็นภูมิแพ้มาตลอดจมูกตันตาบวมพอไปตรวจ MRI เจอต่อมน้ำเหลืองมันไม่ได้เป็นภูมิแพ้อย่างเดียวแล้วมันคือร่างกายอักเสบมันเป็นที่เซลล์ของเราจริงๆทางคุณหมอไม่ได้ห้ามอะไรเลยก็บอกให้เราใช้ชีวิตตามปกติได้แต่ต้องมาฉีดยาทุกอาทิตย์คิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสเกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2535 เป็นบุตรสาวของดร.ฮันโยอาคิมฟลีดาริชโวนเทโดยบิดาเป็นลูกครึ่งเยอรมันสเปนและเกิดที่ประเทศเยอรมนีก่อนเดินทางไปศึกษาต่อปริญญาตรีที่สหรัฐจบปริญญาเอกด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทำงานเป็นทนายความส่วนมารดาชื่อลินดาโวนเทมัสโดยบิดาและมารดาของเธอพบรักและแต่งงานกันที่สหรัฐคิมเบอร์ลี่เป็นบุตรคนที่ 4 ของครอบครัวโดยมีพี่ชาย2 คน ชื่อทอมและแดนพี่สาวหนึ่งคนชื่อเจนพี่ชายทั้งสองเกิดที่สหรัฐส่วนคิมเบอร์ลี่และพี่สาวเกิดที่ประเทศเยอรมนี ในวัยเด็กเธอจึงเติบโตอยู่ที่ประเทศเยอรมนีจนอายุ 7 ขวบจึงได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยพร้อมกับครอบครัวในปีพ.ศ. 2542